หลวงปู่พระขาวสัตตานาคราชในงานจัดงานพิธี ในงานลอยกระทงในสถานที่นี้ ขออัญเชิญพระอาทิตย์ผู้วิเศษใส่แสงพระจันทร์แย่งเยืองโลก อังคารโพธภัยผันพุธพฤหัสพันเว้นเที่ยวสุขเสาเกี่ยวคอยระวัง กำจังบังเวทไว้ ละ เทพไทยตนลือฤทธิ์พระพายแม่นมิตรไตสถานพระอิศวรพันพายแผ่รัศมีแก่เตโช ปราบสโตมาให้ในกลุ่มควงเกสถาน อันพุงคาทั้งหลายจากยอทานและแด่ฟังเทศองค์เทเวศจงหักษากำจัด ประดามานโนดลาย ให้พลัดพายกับหนียาหาวีควงเขตที่นี่ก็ข้าเทิน โยโยโยอุปคุตโตมหาเทโรยังอุปคุตตังมหาเทรัง กายังฟันธรรมรัสสะสดีวังสัพเพยคาปรายันตุ สัพเพไปลาปรายันตุสัพเพปิศาจาปรายันตุ ฝูงผียักษ์และผีเสื้อฝูงเป็นใจพญามารสูท่านทั้งหลายมีใจ อันมักพาแผ่ตนประเสริฐสัพพัญญูปราลัญจุ จงพันภายออกหนีจากขอบเขตประเทศที่นี่ก็ข้าเถิน
สิริสุภาสดุยุการ ดำเนินตั้งแต่ดับขันธ์ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยหลังจากปีมาเสงเพ่งบงอังคารดูราฤกษ์อันรือชัยลงปัจจุบันการในสมัยใกล้ค่ำยังมีพระอนุระเถระเจ้าไปไขข่าวแก่เมืองกุสินารายทราบนั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรษา ปัจจุบันสมัยสุรทินที่สี่ วัน ศุกร์ วันศุกร์ปัจจุบันสมัยรวมปัจจุบันการ สองพันหกร้อย สี่สิบ ห้า ขององค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนัยยะอันสำคัญอันพุทธบริษัททั้งหลายพึงจำกำหนดด้วยประการดังนี้วันนี้ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายภายในมีประสงค์เป็นเขาภายนอกมีอุบาสกอุบาสิกาเจ้าภาพศรัทธาประกอบได้ยันพิธีขออัญเชิญพระอุปคุตเถระเจ้ามารวมในพิธีสมโภชหลวงปู่ขาวงานลอยกระทงแข่งเรื่องยาวแล้วก็งานลอยกระทงขอให้เทพดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจงเสด็จลีลานมาจุมชุมนุมในสถานที่แห่งนี้เพื่อ มานุโมทนาในประกอบยันทพิธีปวงข้าพเจ้าหลาย อิทานี้ในการละวันนี้ก็ข้าเทิน พุทธสวนการโรอายมนันตาธรรมสวนการโรอายมนันตาสังฆสวนการโรอายัมภทันตา
สาธุ